ที่น้ำก็เยอะ ต้นไม้ต้นไม้อะไรที่ไม่มีประโยชน์ก็ออก
ครับ นี่คือสวน
นี่นะหน้าฝนก็จะเป็นน้ำขึ้นมาเต็มหมดเลยนะ
สวนน้ำ อันนี้หน้าแรงเนาะ
ตรงนี้แปลงนี้จะเห็น
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ต่อจาก อี พี เมื่อกี้นะฮะ ต่อไปเราดูอีกแปลงหนึ่งฮะติดอ่างเก็บน้ำแม่ตักเหมือนกันนะฮะ อยู่ที่สองไอ้หนึ่งไร่สองงานใช่ไหม
ใช่หนึ่งสอง
หนึ่งไร่เมื่อกี้สองไร่สองงานนะฮะลูกค้าตอนนี้ก็
หนึ่งละหนึ่งหนึ่งละ
หนึ่งไร่สองงานแต่ติดอ่างเก็บน้ำเลยนะฮะ ใกล้อะไรนะกาแฟเลยนะ
ใกล้ ร้านกาแฟบ้านไม้ไปเมฆ
บ้านไม้ปลายเมฆนะฮะ เอกสารสิทธิ์โฉนดเช่นกันนะครับผมเป็นสวนยางพาราเป็นเนินนะฮะ
เนินมี
ด้านหน้าติดทางลูกรังเนาะทางเกษตรใกล้ถนนคอนกรีตนะครับลูกค้า ก็ขายอยู่ที่สองล้านสามแสนบาทนะครับ ติดอ่างเก็บน้ำเลยนะฮะ
แปลงนี้ก็จะแพงหน่อย
ตอนนี้แพงหน่อยครับผม
<laughs> อืม ก็ไม่รู้
เออ
จะว่ายังไงแล้วมันมาอย่างนี้
มันแพงเออมันแพงมากครับ
<laughs> อืม
คือมันไม่มีโฉนดนะครับแต่แต่ตัวนี้มีโฉนดเนาะ
ก็มันก็มีลูกค้าที่ถามหาที่ติดน้ำเนาะเราก็พยายามสรรหาให้แต่ก็ไปเจอราคาอย่างนี้ก็
เออ มันก็ไม่มี
อ่าดูดูกันไปนะเนี่ยก็นิดเดียวนี่นี่บ้าน
ใช่ครับ เนี่ยเลี้ยวเข้าไปประมาณสัก
ห้าสิบเมตรเหมือนกันนั่นแหละครับ
ห้าสิบเมตรเนี่ยเข้าไปที่ร้านกาแฟบ้านไม้ปลายเมฆนี่ฮะ
ตอนนั้นนี่ก็มีไอ้ลูกค้าติดมากเพราะว่าจะเป็น
อ่า เป็นกาแฟติดอ่างเก็บน้ำไม่ตัก
นั่ง อ่านั่ง
มีร้านอาหาร มีกาแฟมีเครื่องดื่มนะฮะ
ใช่ใช่
อยู่ที่ดินก็อยู่ทางซ้ายมือนะครับ สุดคอนกรีตพอดีเนาะสุดคอนกรีตนิดนึงพอดีก็เป็นที่ดินเลยนะฮะ
ใช่ใช่ เนี่ยก็ดูวิวเนี่ยมันแถวนี้มันน่าจะ เห็นวิวกว้างกว่ามันก็คงจะเป็นไปตาม
ใช่ครับผม
อ่า พื้นที่เนาะเรื่องราคาแต่ตัวนี้ก็มีคนซึ่งเป็นเจ้านายสนิทอะซื้อไปละ
อ่า ซื้อไปแล้ว
ซื้อไปละ ซื้อไปหลายปีละ
จอดตรงไหนดี
น่าจะจอดไปสักนิดนะ
อืม นี่ฮะอยู่ซ้ายมือนี่
แปลงนี้ก็แปลงที่ล้อมรั้วนี่
เนี่ย เป็นสวนยางพารา จอดปุ่นกับปุ่นหนุ่มก็ได้
จอดข้างล่างก็ได้นะ
อืม
อืมเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรีวิวไอ้ตัว
เดี๋ยวเดินเข้าไป เนี่ยสุดแปลงก็เป็นร้านกาแฟนะฮะลูกค้า
กาแฟ
ลองเข้าไปดูที่ Google ดูครับ มีมีมีแต่ตำแหน่งอยู่นะฮะตรงนี้
อ่าไม่ใช่ตำแหน่งทั้งหมดนะ
ไอ้นี่ก็ขายเนี่ย
ตัวนี้มันไม่มีโฉนดนะ
ไม่มีโฉนดนะลูกค้า
ก็กำลังรอออกโฉนด
อืม
จริงมันก็ที่แปลงเดียวกันแหละแต่แกตอน
อืม แบ่งกัน แต่แค่น้ำหมอโฉนดนี่
ตอนนั้นแกอยู่ภาคใต้ไงทำงาน
อ๋อไม่ได้สนใจเรื่อง
เออก็เลยไม่ได้ขึ้นมาทำตอน
แต่ก็ยื่นออกได้เนาะ
ออกได้ออกได้
มันจะเป็นคุดห้ามโอนไปสิบปีนะเนาะ
อ่าถ้าออกโฉนดอย่างนี้มันเป็นการออกโดยเป็นนิติบุคคลมันจะไม่มันไม่ใช่โครงการของรัฐบาล
ไม่เนาะ ตก ตกหล่น เออ
ได้โฉนดมันก็จะเป็นโอนได้เลย
เริ่มตั้งแต่ตรงไหนนะรั้ว
รู้ว่ารู้นะ รู้หนัง มีไฟฟ้าประปา มีหมด
ประปาไฟฟ้ามีนะครบกัน สองล้านสามแสนบาทนะลูกค้า เริ่มแต่ตรงไหนนะตรงนี้ใช่ไหม
อ่าตรงนี้ตรงนี้เป็นสวนยาง
เนี่ยหลักมุมนี้
เสาเขาก็จะไปตรงนั้นหลักปูนเขตแดน
อืม
ตรงนี้ไม่มีโฉนด ที่เป็นสวนยางนี่ใช่แปลงที่เราจะขาย
อันนี้ที่เราจะขายคือสวนยางแปลงนี้นะครับ
อืมผสมผสม ลำไย
ขอบคุณยาฆ่าหญ้าเลย
อ่าน่าจะใช่นะครับ
เป็นเนินนะลูกค้าแปลงนี้สวยนะฮะ
ถ้า มันไม่มีต้นยางอะไรบังก็เห็นวิวกว้าง
ตัดต้นยางออกเนาะปลูกบ้านเนาะ
ใช่ ทีนี้รูปแปลงก็สวยนะ
ต้นไปเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะ ไม่ไกลจากไอ้อะไรนะ สามแยกบ้านดอนเนาะ
เออไม่ไกล ก็ห่างจากแปลงเมื่อกี้ไม่กี่ กี่ไม่กี่ร้อยเมตรอะ ขี่รถแป๊บเดียวสักสามร้อยเมตรสี่ร้อยเมตรมันก็อยู่คนละฝั่ง
นี่ฮะเป็นสวนยางทั้งหมดเลย ไฟฟ้ามีโฉนดมีเนาะ
ครับไฟฟ้าหนึ่งแปลงหนึ่งโฉนดนะ ไฟฟ้าประปามี
เรามาดูส่วนที่ติดอ่างกัน นี่เจ้าของไปทำงานกรุงเทพเนาะ
ใช่
เดี๋ยวนี้เป็นหน้าแล้งนะลูกค้า น้ำก็จะแห้งหน่อยนะครับ
ปลามาหมดแล้ว
นี่ฮะมีน้ำเลยนะครับลูกค้าน้ำไหลเลย
ก็ถ้าจะทำบ้านทำอะไรก็ตัดแต่งต้นไม้แล้วก็ทำได้เลยไม่ต้องถม
อ่า
แปลงนี้มันจะเห็นมุมกว้าง เห็นวิวเห็นทัศนียภาพได้กว้างกว่า
ครับ
พื้นที่ก็จะสวยกว่าเมื่อกี้ ราคาก็ไปตามสภาพพื้นที่
ตามสภาพพื้นที่เนาะ
ครับ
นี่คือส่วนของที่ติดอ่างนะฮะส่วนด้านหลังแปลง เห็นบรรยากาศวิวอ่างเก็บน้ำ แต่ส่วนนี้น้ำแห้งเนาะ
อืมถ้าแล้วเขาทำอะไรทำนาปรังเนาะ
อ่า
น้ำลงไปทำเกษตร ถ้าเป็นหน้าฝนแล้วน้ำก็ขึ้นมาเต็มคุ้ง ทุ่งหญ้าแปลงหญ้านี่หมดเป็นน้ำหมดเลยพื้นที่น้ำ
นี่ฮะนี่ส่วนส่วนอ่างเก็บน้ำ หลักหมุดอยู่ตรงเสานี่นะ
อ่าของนี่แหละ ชัดเจน ที่ที่การไปก็เป็น
อ่า เป็น
เนื้อที่งอกเราใช้ประโยชน์ได้เนาะ
อันนี้ในที่งอกนะฮะใช้ประโยชน์ได้หมดนะฮะ
หมายถึงว่าที่เราใช้ไม่ได้ก็คือ เป็นมีหลักเขตร่วม
อืม
อืม เป็น ที่น้ำระยะน้ำขึ้นถึง เราต้นไผ่ต้นไม้อะไรที่ไม่มีประโยชน์เอาออก
ครับ นี่คือส่วนของอ่างเก็บน้ำ
ตอนนี้ถ้าหน้าฝนก็จะเป็นน้ำขึ้นมาเต็มหมดเลยเนี่ย
ตอนนี้หน้าแล้งเนาะ
ตรงนี้แปลงนี้จะเห็น
ครับ
เห็นตัวน้ำหรือ ตัวอ่างได้กว้าง
มุมดีมุม
จะเห็นวิวภูเขาเห็นพระอาทิตย์ขึ้น
อ่า
อ่าได้ชัดเจน ก็แต่ตอนนี้น้ำเขาไปทำการเกษตรนะ
น้ำไม่มีแล้วนะครับใช่ครับแห้งแล้งนิดนึง
ถนนสายหลักถนนที่เราเข้ามาก็เห็นเสาไฟฟ้าอยู่เนี่ย
อ่าเนี่ยเห็นถนนสายหลักอยู่นะฮะ
อ่านิดเดียว ใกล้ๆแต่แปลงนี้ที่เป็นบนปักที่ปักติดปักกล้วยไม่มีโฉนดนะ
อ๋อนี่ไม่มีโฉนดนะฮะที่ติดปากกล้วยนะฮะ
เออที่จริงมันก็สวยเหมือนกันแหละ <coughs> แปลงข้างหน้านี่ก็ไม่มีมันจะมีโฉนดอยู่นิดๆอยู่ข้างหลังเนี่ย
ครับ
อ่าก็ประมาณประมาณสักเท่าไหร่ประมาณสักงานสองงานเนี่ยแหละอยู่ข้างหลังเนี่ย
ตอนนี้ก็เป็นเขตอ่างนะอืม
แต่เขาจะขายรวมมันราคาเลยสูงไง
โอเค ให้ถ่ายรูปหมดเลยอ่ะ ไปดูสวนหน้าหน้าแปลงมา เปลี่ยนสวนยางเป็นเนินให้ตัวเนี้ย
เนินบ้านแน่นอน
เอาสวนยางออกเนาะแล้วปลูกบ้านนะครับถ้าจัดเป็นสวนหย่อมหรือเป็นอะไรที่ ปรับปรุงใหม่เนาะสวยมากร้านกาแฟก็ได้นะฮะเนี่ย
ได้ทีนี้
เออ
ไม่ต้องได้ผมไม่ต้อง
ใช่ รูปแบบเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหนึ่งไร่สองงานนะลูกค้า หนึ่งไร่สองงานนะครับเอกสารสี่โฉนดหนึ่งใบนะครับ
ถ้าแบ่งกับต้องมาใกล้นี่
ตอนนี้ก็มีต้นลำไยแซมต้นต้นยางพารายางพารานี่กรีดได้แล้วนะฮะ ข้างล่างนะฮะแต่ข้างบนยังไม่ได้กรีดเป็นต้นลานหนุ่มอยู่นะครับ ดูบรรยากาศรอบๆนะฮะ อยู่ส่วนของหน้าแปลงกันนะครับ อยู่บ้านชัยพรนะฮะตำบลดอยสลาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเอกสารโฉนดหนึ่งใบนะครับหนึ่งไร่สองงานเศษนะฮะ มีชุมชนฮะไฟฟ้าน้ำประปาครบครันครับผม เหมาะมากสำหรับสร้างบ้านเนาะหรือทำร้านกาแฟนะฮะ หรือทำร้านอาหารได้หมดเลยฮะ นี่ครับนี่คือถนนนะฮะ อันนี้ก็ติด เนี่ยสุดคอนกรีตพอดีนะลูกค้า
คนยืน
เนี่ยสิถนนคอนกรีตมันไม่ห่างจากถนนหลักนะ ประมาณห้าสิบเมตรนะฮะ
ได้รถไปแล้วเนาะ
นี่ฮะ ขอบคุณครับที่รับชมและติดตามนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ